ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีค่ะ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เรามีอะไรจะมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมได้เลยค่ะ 5 ไอเดียการวางอิฐแบบเก๋ๆ ช่วยเพิ่มลูกเล่นให้กับบ้านคุณ หลายครั้งที่วัสดุที่นำมาใช้ในงานโครงสร้าง สามารถนำมาใช้ในงานตกแต่งได้เช่นกัน อย่างอิฐก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง ที่นอกจากจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงแล้ว ยังมีความสวยงามในตัวของวัสดุเอง ทำให้ปัจจุบันหลายๆสถานที่มักมีการออกแบบที่โชว์พื้นผิวของกำแพงไว้ ให้เป็นแบบกำแพงอิฐเรียบๆ ซึ่งในบางครั้งอาจทำให้คุณรู้สึกเบื่อกับกำแพงแบบเดิมๆ ในวันนี้เราจึงนำไอเดียในการวางอิฐแบบเก๋ๆ เพื่อสร้างความแตกต่างมาฝากทุกคนกันค่ะ โดยอย่างแรกเราต้องมาทำความรู้จักกับประเภทของอิฐกันก่อน โดยอิฐจะมี 3 ประเภท คือ 1. อิฐมอญ เป็นวัสดุที่ผลิตมาจากการนำดินเหนียวมาเผาเพื่อให้ได้วัสดุที่คงรูปและแข็งแรง โดยคุณสมบัติของอิฐมอญจะเป็นอิฐที่ยอมให้ความร้อนถ่ายเทเข้าออกได้ง่าย และสามารถเก็บความร้อนไว้ในตัวเองได้เป็นเวลานาน และเนื่องจากอิฐมอญมีความจุความร้อนสูง ทำให้สามารถกักเก็บความร้อนไว้ในเนื้อวัสดุได้มาก ก่อนที่จะค่อยๆถ่ายเทสู่ภายนอก จึงเหมาะกับการใช้บริเวณที่ใช้งานเฉพาะช่วงกลางวัน 2. อิฐบล็อก ส่วนใหญ่จะมีลักษณะกลวง มีขนาดก้อนใหญ่กว่าอิฐมอญ และมีลักษณะที่มีรูกลวงตรงกลาง ทำให้ช่องอากาศภายในนั้น เป็นฉนวนในการกันความร้อนได้ดี น้ำซึมได้ดีกว่าอิฐมอญ แต่ข้อเสียก็คือจะเปราะและแตกได้ง่าย ดังนั้นการตอกตะปูยึดพุก ต้องทำที่ปูนก่อหรือเสาเอ็นคานเอ็นเท่านั้น 3. อิฐมวลเบา เป็นวัสดุที่มีคุณสมบัติในการป้องกันความร้อนได้มาก ด้วยตัววัสดุมีส่วนผสมมาจากทราย ซีเมนต์ ปูนขาว น้ำ ยิปซัม และผงอลูมิเนียมผสมรวมกัน โดยส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือ ฟองอากาศเล็กๆเป็นรูพรุนไม่ต่อเนื่อง ที่อยู่ในเนื้อวัสดุเป็นจำนวนมาก ปริมาณ 75% ทำให้วัสดุน้ำหนักเบา ส่งผลให้สามารถช่วยประหยัดโครงสร้าง อีกทั้งฟองอากาศเหล่านั้น ยังเป็นฉนวนกันความร้อนได้ดีอีกด้วย และสำหรับส่วนของการเพิ่มลูกเล่นในการวางอิฐที่ดีก็คือ 1. การเพิ่มลวดลายด้วยการวางอิฐแบบสลับด้านและวางให้ไม่เท่ากัน เป็นวิธีการเพิ่มลายให้กับกำแพง รวมไปถึงเป็นการเล่นกับแสงและเงาอีกด้วย 2. การวางอิฐแบบเว้นสเปซไว้ เพื่อให้แสงสามารถส่องเข้ามาได้ เป็นวิธีการเพิ่มความโปร่ง ให้ลมสามารถพัดเข้ามาได้ และรวมไปถึงให้แสงสามารถสาดส่องเข้ามาภายในตัวบ้านได้อีกด้วย 3. สำหรับใครที่เป็นคนที่มีศิลปะในหัวใจ และมีความสามารถในการออกแบบลวดลาย อาจลองออกแบบการวางอิฐ เป็นแบบลวดลายต่างๆแบบง่ายๆ ซึ่งมันก็สามารถสร้างความสวยงามให้มีมากขึ้นได้เช่นกัน 4. นอกจากกำแพงอิฐแล้ว เสาอิฐก็ยังสามารถนำมาเป็นลูกเล่นอีกอย่างหนึ่ง ที่สร้างความแปลกตาให้กับอาคารได้ ด้วยการวางอิฐที่ตรงเสาให้มีลักษณะเป็นวนเกลียว 5. สร้างมิติให้กับกำแพงอิฐด้วยการก่ออิฐแบบแบ่งเป็นชั้นๆ ซึ่งลักษณะแบบนี้ก็สามารถสร้างความสวยงามแบบแปลกตาไปได้อีกเช่นกัน 6. หากใครรู้สึกเบื่อกับสีเดิมๆของอิฐ หรืออยากเพิ่มสีสันให้กับกำแพงให้มีมากขึ้น ก็สามารถทำได้เช่นกัน ด้วยการทาสีที่สดใส หรืออาจวาดรูปลงบนกำแพงอิฐ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับกำแพงก็ยังได้ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีแพลนจะสร้างบ้านหรือตกแต่งต่อเติมบ้าน ก็สามารถนำไอเดียการวางอิฐแบบที่เรานำมาฝากไปใช้ได้นะคะ และหากเพื่อนๆอยากรู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับบ้าน ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกับแอดมินได้ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปทางเราจะนำเรื่องอะไรมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะคะ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ หากถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆกันค่ะ